สวัสดีจ้ะพี่น้องมันจะมาตรวจน้อยวันที่สิบหกก่อนไปรุ่นวันที่สิบเจ็ดเนาะจ้ะกาชาดเพิ่นออกหนึ่งเจ็ดหกกับศูนย์หนึ่งของแม่มิลาไปเข้ากาชาดเนาะจ้ะเด้อเจ็ดหกเนาะจ้ะเนาะศูนย์หนึ่งพันนะไปเข้ากาชาดเบิดเนาะจ้ะตรงนี้เนาะเลขงามๆเฉพาะจิตเก้าสามเจ็ดกับสองสี่สามกับเจ็ดกันอยู่หลักเดียวกันละพี่น้อง ตรงนี้นะจ้ะเด้อของปกตินี่สามเจ็ดไปเข้าอยู่เฉพาะจิตเนาะจ้ะเนาะสามเจ็ดตรงนี้สองสี่บ่มีพิเศษหกสี่หกกับแปดสองแปดสองเป็นตัวนี้นะจ๊ะของปกติไปเข้าอยู่พิเศษของแม่มิลาเป็นสองแปดตรงนี้จ้ะที่เลขชนที่แม่มิลาว่าเนาะเลขชนนี่อันนี้ก็สองแปดจะมันชนกันอยู่นี่ไปเข้าแปดสองอยู่พิเศษปกติศูนย์สามสี่กับเก้าศูนย์สามสี่กับเก้าศูนย์บ่มีแล้วจ้ะเด้อปกติบ่เข้านะจ๊ะเนาะมีแต่ปกติไปเข้าอยู่พิเศษเพิ่น วี ไอ พี หนึ่งแปดสี่กับสามสองกับบ่มีแล้วพี่น้องอันนี้มีสามรุ่นใส่สามแปดกับบ่มามาสามเจ็ดว่าสั่นมาตัววิ่งรูดที่สามมาตัววิ่งรูดที่แปดจ้ะเพราะว่ามีสามมีแปดมีสามมีแปดมีสามนะจ๊ะเนาะวิ่งรูดที่ตรงนี้มีสามกับแปดก็ได้กินขนมเจ็ดหกตรงนี้จะไปเข้ายุกาชาดเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเจ็ดหกตรงนี้เข้ายุกาชาดเพิ่นตรงนี้ไปเข้ายุกาชาดเพิ่นละจ้ะกับศูนย์หนึ่งทำรุ่นต่อของวันที่สิบเจ็ดจ้าบ่มาเข้ากับพานนะพี่น้องเนาะแม่มิลากับบ่รู้ว่าเลขที่มาตัวใดเนาะจ้ะเฮ็ดออกมาได้ตัวใดก็เอาลงให้พี่น้องได้ชมแบบนั้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเอามาลุ้นเบิ่งจ้ะของวันที่สิบเจ็ดจ้ะไปได้สี่เนาะอยากไปกาชาดน้ำก็ไปกาชาดนะจ้ะเด้อหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้เจ็ดได้สองได้หนึ่งหลักหน่วยได้เก้าได้ศูนย์ได้แปดจับคู่ได้เก้าคู่จ้ะอันนี้ปกติอยากไปซีน้อยก็ไปซีน้อยหรือว่าอยากไปกาชาดน้ำก็ไปกาชาดเนาะจ้ะเนาะไปเข้าอยู่กาชาดดีหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบชนจ้ะหลักสิบชนได้เจ็ดได้เก้าหลักหน่วยได้สองสามสี่จับคู่ได้หกคู่ตัววิ่งรูดที่เจ็ดกับเก้าแล้วจะได้แม่นจัดไว้ตรงนี้เอาตัวชนหลายมาไว้ตรงนี้ให้พี่น้องได้รุ่นซีน้อยเนาะจ้ะเนาะอันเวลาเฮ็ดกะสิตรงกันแต่ตรงนี้ของปกติจ้ะตรงนี้กะสิอ่านอยู่ที่พี่น้องชอบตัวใดก็จัดมาใส่จุดนี้ก็ได้เนาะจ้ะเนาะเอาแคปหน้าจอตรงนี้จ้ะพี่น้องพี่น้องค่ะคอมเมนต์มาว่าอันคลิปหวยไปใส่หลายๆว่าซั่นแม่มิลาลบเด้อจ้ะเด้อลบซื่อๆเพราะว่ามันหลายเนาะจ้ะเนาะมันหลายแม่มิลาก็ลบออกเพราะว่าก็บ่มีหยังดอกพี่น้องเพราะว่าลบออกมันเป็นคลิปที่หลายนะหลายแต่ว่า อันลบออกซื่อๆล่ะจ้ะเอา อันนี้เฉพาะกิจจะอยากไปน้อยตัวนั้นเฉพาะกิจหลักสิบหลักหน่วยอันนี้พิเศษปกติ วี ไอ พี ปกตินะจะได้ไม่ว่าจัดตรงนี้หลักสิบชนจ้ะได้เจ็ดได้เก้าตรงนี้ก็ได้เจ็ดได้เก้าหลักสิบหลักหน่วยได้สองสามสี่ตรงนี้นะจะได้แม่นว่านี่อันนี้ปกติคำนวณมาจากเลขออกบนนะจะได้หลักสิบได้เจ็ดได้สามได้สี่อันนี้วัยรุ่นเนาะจ้ะเนาะ มองนี่ก็เข้าดีจ้ะเอาจัดตั้งแต่ปกติก็พอแล้วหลักสิบได้เจ็ดได้สามได้สี่ ได้เจ็ดได้สามได้สี่ตรงนี้เขาเฮ็ดได้ตรงกันเนาะจ้ะเนาะ หลักหน่วยได้ศูนย์ได้หนึ่งได้สอง เอาไว้รุ่นเนาะจ้ะทำคำนวณมาจากเลขปกติออกตัวบนละจ้ะตรงนี้ไปได้สี่น้อยอยากไปน้อยได้ก็ไปนะจ้ะเด้อ ตรงนี้เนาะพี่น้องชนกันอยู่ที่เกตนะบัดนี้ชนกันอยู่ที่เกตตรงนี้ มีเกต มีสามจากที่ชนกันอยู่ อันเลขเบิ้ลจ้ะแม่มิลาจะลืมเลขเบิ้ลเลขเบิ้ลหกหกจาก เฉพาะกิจและจะได้ศูนย์ศูนย์จากพิเศษ ศูนย์ศูนย์หกหก หกหกจากเฉพาะกิจศูนย์ศูนย์จากพิเศษตรงนี้ ตรงนี้บ่มีเบิ้ลนะจ้ะเนาะพี่น้องตาดีกันแนมเบิ้งจ้ะ ประเทศคลิปสั้นๆกันยาวเก่าและจ้ะพี่น้อง เลขสามตัวถ้าพี่น้องหมุนเอาก็ได้เนาะจ้ะเนาะเลขสามตัวกับเขาเพราะว่ามันเข้าอยู่ในจุดแบบว่าถ้าพี่น้องหมุนเอาในคลิปของวันที่สิบหกเนาะจ้ะเนาะเอา เบายาวก็สิเป็นคลิปยาวละจ้ะพี่น้องพี่น้องหลายคนเนาะจ้ะเนาะตรงนี้ก็ตรงกันนะจ้ะเด้อเฮาเฮ็ดได้ตรงกันสองอันนี้แค่แม่มิลาจัดตัวชนหลายมาไว้ตรงนี้ให้พี่น้องได้ลุ้นซื่อๆประมาณนี้จ้าขอให้เฮงปังๆแล้วกันทุกวันเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้า